สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะช่วงนี้ก็จะทำการทอดกฐินนะคะ ก็แห่กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาที่ในโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศในการทอดกฐินนะคะ ข้างในโบสถ์นะคะ ก็รับชมไปด้วยกันนะคะ ในวันนี้นะคะก็ขอนำบุญนะคะ มาฝากกับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยในงานทอดกฐินที่วัดลึกเด้อแห่งนี้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุข กายสุขใจนะคะ มีพลังสู้ต่อไปในการทำงานหรือว่าในการดำรงชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งผองนะคะ
บูชาพระไตรแล้วก็อาตมากับ คุณโยมจุดธูปเทียนบูชาพระไตร แล้วคุณโยมอุ้มผ้าไตรมาแล้วมากล่าวคำถวายตรงนี้
ค่าโยมให้ถวายพระครึ่งหนึ่ง เออเพราะว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟเป็นปัจจัยอำนวยช่วยส่งเพราะว่าชีวิตของคนเราเดี๋ยวก็ อะไรนะโยม เดี๋ยวก็ วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายทุกวันนี้เดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายวันนั้นวันไหนมีทุกข์สบายหน่อยทุกข์น้อยสบายมากว่างั้น นี่เป็นต้น หลวงพ่อสงกรานต์บอกเช็คโยมเรียบร้อยแล้วอ้าวว่ายังไงครับท่าน เตอร์โยมที่อยู่ตรงนั้นท่านเป็นพิธีกร เออ ไม่ทำ <laughs> ท่านจะสวดท่านก็เลยสับสนเมื่อกี้ฝนตกใส่หัวว่างั้นท่านก็เลยปวดหัวจะเป็นไข้ เลยยื่นไมค์ถวายต่ออาตมาต่อก็ดำเนินต่อนะครับหลวงพ่อพระมหาเกษมปริญญาธรรมเจ็ดประโยควัด ชนประทาน นี่มาจากวัดหลวงพ่อปัญญานันทะเรียกว่าดีทำดี หลวงพ่อปัญญานันทะเขียนไว้ว่ายังไงนะ ดีที่หนึ่งให้เอื้อเฟื้อช่วยเหลือคนดีที่สองให้ตั้งตนตามวินัย โอ้ดีที่หนึ่งแสดงว่า
ท่านใดจะต่อยอด
สองหมื่นสองพันแปดร้อย
ประหลาดก็หลังจากนี้เสร็จแล้ว หลังจากนี้ก็ต่อยอดไปได้เรื่อยๆญาติโยมทั้งหลายวันนี้พวกเรา
สองหมื่นเท่าไหร่นะ แปดร้อย สองหมื่นสองพันแปดสิบห้ายูโร